ภาพอาคารบ้านเรือนตึกแถวที่ติดเหล็กดัดเพื่อป้องกันขโมยเป็นภาพที่เราเห็นกันจนชินตา จนบางครั้งหลายคนอาจลืมนึกไปว่าเหล็กดัดที่ติดไว้เพื่อเป็นเครื่องป้องกัน บางครั้งอาจจะกลายเป็นกรงขังที่ทำให้เราไม่สามารถหนีจากอันตรายได้ อย่างเช่นเหตุการณ์ต่อไปนี้ เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลาประมาณ สามนาฬิกา พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภาษีเจริญได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่สามภายในซอยเพชรเกษม สามสิบเอ็ด แขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยรถดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวนหกคัน ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์สูงสองชั้นปลูกติดกันเก้าคูหา พบเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้ที่บริเวณชั้นสองของอาคารอย่างรุนแรง และมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก
ได้รับแจ้งจากศูนย์รวมข่าว หนึ่งเก้าเก้า ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ทาวน์เฮาส์สองชั้น บริเวณซอยเพชรเกษม สามสิบเอ็ด เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร จึงได้ให้สัญญาณรวมเจ้าที่และนำรถดับเพลิงออกปฏิบัติการจำนวน หก คัน เมื่อรถดับเพลิงแล่นตามถนนเพชรเกษม ผ่านบริเวณตลาดบางแค ได้มองเห็นแสงเพลิงและกลุ่มควันเป็นจำนวนมาก เมื่อรถผ่านมาจะเข้าบริเวณปากซอย สามสิบเอ็ด มองเห็นกลุ่มควันเป็นจำนวนมากพวยพุ่งขึ้นมาที่บริเวณชั้นที่สองของทาวน์เฮาส์ที่เกิดเหตุ ผมพร้อมเจ้าที่ได้ลงรถได้ดำเนินการลากสายส่งน้ำดับเพลิงเข้าปฏิบัติการ และได้รับแจ้งจากชาวบ้านสองท่านนะครับเป็นผู้หญิงผู้ชาย ได้บอกว่ามีลูกติดอยู่บนชั้นสอง จึงได้นำกำลังเจ้าที่เข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเพลิงสงบ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ทำการตัดกระแสไฟ จากนั้นจึงเร่งระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิง โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ เมื่อเพลิงสงบลง จึงได้เข้าตรวจสอบบริเวณชั้นสองของอาคาร ก็ต้องพบภาพที่สะเทือนใจ เมื่อพบศพ นายวรวุฒิ พันจินดาวัน บุตรชายคนรองของนายไพรัตน์และนางนภาพร พันจินดาวัน นอนหงายเสียชีวิต สภาพศพถูกไฟคลอกที่บริเวณลำตัวด้านหน้า โดยมีโครงฝ้าเพดานทับร่างอยู่
ได้เข้าไปทำการสำรวจสิ่งเสียหาย ปรากฏว่าฝ้าเพดานหลังคาได้พังทับลงมา และได้พบศพนะครับ ผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบ นอนเสียชีวิตอยู่หนึ่งท่าน จึงได้รายงานแจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาและเจ้าที่พื้นที่สน.ภาษีเจริญเข้ามาดำเนินการทำการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานต่อไปครับ
จากการสอบสวนทราบว่า บ้านหลังดังกล่าว มีนายไพรัตน์นางนภาพรและลูกชายคนโตพักอยู่สามคน ส่วนผู้ตายซึ่งเป็นลูกคนรองปกติจะพักอยู่ที่หอพักมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตองครักษ์จังหวัดนครนายก ก่อนเกิดเหตุ นายวรวุฒิได้กลับมานอนพักที่บ้านด้วยเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวช่วงวันมาฆบูชา
ตีตีสองตีสาม ป้านอนอยู่พอดีเพิ่งจะหลับ เพิ่งจะเคลิ้มเคลิ้มได้ยินเสียงหลานชายพอดีเป็นหลานชายด้วย เรียกว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยแต่เราไม่คิดว่าเป็นหลานชายคิดว่าเป็นลูกข้างบ้านเพราะเขาเพิ่งไปผ่าที่สีดวงมา เราก็หลับไปต่อก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวสักพักข้างบ้านมาเคาะประตูบอก พี่พี่พี่บ้านน้องชายไฟไหม้บ้านน้องชายไฟไหม้แล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าหลานชายเขากลับมาจากโรงเรียนไงนึกว่ามีแค่สองคนตายายเขาอยู่ก็คือน้องชายแฟนน่ะ เราก็เป็นห่วงเพราะเขาป่วยอยู่ตะโกนถามเลยบอกว่าเป็นไงนะ น้องโปรเจกต์เป็นไงมั่งเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่า ลูกชายอยู่ข้างบนคนหนึ่งใช่ไหมเราก็ไม่รู้ไงเรามารู้ตอนหลังเราก็ถามพวกปอเต็กตึงว่า อ้าวมีหลานชายช่วยช่วยช่วยหลานชายออกมาด้วยเขาบอกหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอเราก็เออสบายใจคงกระโดดลงไปแล้วมั่งกระโดดไปไปที่อื่นแล้วอย่างเงี้ยก็สบายใจที่แท้เขา ปิดเราเพราะเราช็อกอยู่ไงเราเป็นลมอยู่อะเขาปิดเราไงมันบอกตอนหลังว่าหลานชายป้าเสียแล้วนะ
จากการหาสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า สาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ อาจจะมาจากการจุดธูปเทียนไหว้พระทิ้งไว้ เนื่องจากเป็นห้องที่อยู่ติดกับห้องผู้ตาย หรืออาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งจะต้องรอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานต่อไป
แม่เขาบอกไม่ได้จุดธูปคืนนั้นไม่ได้จุดธูปเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าเพราะไฟมันเก่าตอนน้องน้องย้ายกลับมาเนี่ย คนที่เขาเช่าอยู่เขาบอกพี่ไฟไม่ค่อยดีนะมีไฟดูดไฟอะไรเขาก็เรียกช่างมาดูแล้วล่ะแต่ดูอยู่ข้างล่างข้างบนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็เนี่ยยังแตกปัญหาก็ไม่ตกว่าเป็นเพราะเหตุใดทำไมเขาถึงออกมาไม่ได้
นอกเหนือไปจากความสูญเสียในเรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้ว ครอบครัว ยังพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ เพราะต้องเสียลูกชายที่กำลังจะจบการศึกษา และมีอนาคตที่ดีรออยู่ในภายภาคหน้า เหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า หากไม่มีเหล็กดัดติดอยู่ที่หน้าต่างห้องที่ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ บางที เขาอาจจะสามารถหนีเอาตัวรอดจากเพลิงพิโรธครั้งนี้ก็เป็นได้
ครับกรณีไฟไหม้ทาวน์เฮาส์แล้วก็มีนักศึกษาซึ่งก็ใกล้จะจบปริญญาแล้วนะครับต้องเสียชีวิตไป ก็สันนิษฐานกรณีก็คือน่าจะมาจากเรื่องของเหล็กดัด นะครับ ก็สมัยหนึ่งผมก็เคยรณรงค์เรื่องของเหล็กดัดกรงนรกนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยสำหรับสังคมไทย ตึกแถวอาคารบ้านช่องเนี่ยนะครับติดเหล็กดัดกันเป็นว่าเล่น นะครับติดแบบชนิดไม่ให้คนเข้าแต่จริงๆก็คือไม่ให้คนในนะออก แล้วก็สมัยหนึ่งทางราชการก็ออกมารณรงค์ออกบ่งออกแบบกัน จะให้มีเหล็กดัดแบบชนิดที่ข้างในผลักออกได้ข้างนอกเข้าไม่ได้ แล้วก็เงียบไป นะครับเราไม่เอาจริงเอาจังกัน แล้วก็มันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบไฟไหม้ฟาง นะครับไอ้ไฟไหม้ฟางไม่เป็นไรแต่ไฟไหม้บ้านนี่เรื่องใหญ่แล้วมันก็มีคนตายอย่างที่เห็นก็บางครั้งนะครับตึกถนนลนแคมตามริมถนนเนี่ยตึกสูงตั้งห้าหกชั้น ชั้นห้าชั้นหกไม่ได้ติดกับใครก็ยังติดเหล็กดัด มองไปจากถนนก็ยังนึกว่าโอ้นี่เขาเรียกว่าติดกันจนเป็นนิสัย นะครับไม่ใช่ติดกันเพื่อป้องกันภัย การป้องกันภัยมันต้องป้องกันทั้งภายนอกและก็ภายใน นะครับถึงจะเรียกว่าป้องกันอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ไม่ใช่ตัดติดกันแบบเพ้อเจ้อคือก็ขอให้มีหน้าต่างเขาติดหมดชั้นสี่ชั้นห้าคนก็ปีนไปไม่ได้นะครับแต่ก็ติดไม่ได้อยู่กับใครเลยตึกของตัวเองแท้ๆโดเดอยู่ก็ติดนะครับดูแล้วมันก็ตลกดีก็ขอมาย้ำเตือนกันอีกข้อหนึ่งว่าเรื่องของเหล็กดัดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางการ ออกมาทำการ ตรวจตรานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าจะทำได้ก็คือว่าเป็นความประมาทด้วยซ้ำไปถ้าเกิดมีไฟไหม้แล้วคนตายคนที่ติดเหล็กดัดนั่นนะครับถือว่ากระทำการโดยประมาท ถ้าอย่างนี้แล้วก็เจ้าของอาคารคงจะต้องคิดกันใหม่แล้วว่าถ้าเกิดติดเหล็กดัดกันแบบชนิดที่แล้วมาเนี่ยนะครับแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมามีคนตาย คนคนนั้นแหละครับจะเป็นส่วนหนึ่งของความประมาทที่ทำให้คนตายได้ไหมนะครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับ